รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาอยู่ไหนกันน่ะสองคนนั่นน่ะ
ไปกันหมดเนี่ยแล้วเราขับมากันสองคน
นี่เดี๋ยวก่อนอ๋อเดี๋ยวนี้เขาสามารถบอกได้เลยว่าน้ำมันที่เหลืออยู่วิ่งได้กี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แน่นอนสิคุณเดี๋ยวนี้เขาไฮเทค
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาแบบว่ามีระบบแสดงข้อมูลแบบดิจิตอลด้วย
ใช่
เดี๋ยวนี้มีหมดทุกอย่างสบาย
เนาะแต่ว่าตอนนี้แค่อยากรู้ว่าสองคนนั้นอยู่ไหน
นั่นไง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 
ไหน
มาทำอะไรกันน่ะ
ยืนโพสอะไร
เนี่ยฉันต้อนรับเธออย่างดีนี่ค่ะพิธีกรรับเชิญของฉันมาด้วย
ใช่
สวัสดีหรือยัง
สวัสดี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 นี่เราต้องเดินลงไปเราต้องเดินลงไปหน่อย
ใช่
เดี๋ยวโป๊
เดี๋ยวโป๊ะว่ะ
เมส
รุ่นนี้ไม่มีคำว่าโป๊ะ
อันนี้ก่อน
รุ่นนี้ไม่มีคำว่าโป๊ะอีกแล้ว
ฉันกลัวโปรเดี๋ยวจะโชว์
แต่รุ่นนี้ไม่มีโป๊ะอีกแล้ว
ไม่
เฮ้ยคุณรอดไปเหรอ
แย่งมงกุฎฉันสวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
และสวัสดีคุณเอกกี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณหญิง
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูปกติจะต้องไปบ้านแล้ววันนี้มาโรงเรียนทำไมเนี่ย
ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนที่นี่เขาเรียกมหาวิทยาลัย
สแตมฟอร์ด
คือวันนี้เนี่ยทำการบ้านมาเลยที่มาทำพี่หนุ่มต้องทำการบ้านเลยเพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของเหล่าบรรดาผู้ที่แบบว่ารักการประกวดนางงาม
เขาเรียกว่าเปลี่ยน
vision ใหม่ๆ
ใช่ให้กับวงการขาอ่อน
แล้วคุณหนูแต่งตัวนี้เหมือนย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ
โอ้สวยขึ้นแล้วช่วงนี้
นี่ชุดไม่มีเอวหรือคุณไม่มีเอวฮะ
เป็นที่ชุดเป็นที่ชุดเป็นที่ชุด
หน้าเกือบคว่ำเนี่ย
เป็นที่ชุดเป็นที่ชุด
ไม่เป็นไรแต่หน้ายังสวยเป๊ะอยู่
สวยสวย
สรุปแล้ววันนี้มาเพราะอะไร
ก็เพราะว่าน้องเมเยอร์ไง
อ๋อเมเยอร์ที่ตัวดำๆอ่ะนะ
เขาเรียกว่าผิวสีน้ำผึ้ง
เขาบอกว่าเป็นนางงามที่ไม่เหมาะสมเพราะว่าเป็นปกตินางงามต้องขาวสวยอวบ
นี่เมื่อก่อนนางงาม
โอ้อย่าไปพูดถึงอดีตที่มันยาวนานมาแล้ว
เรื่องสีผิวเรื่องสีผิวเป็นอะไรที่โดดเด่นมากคนชอบคิดว่านางงามต้องขาวต้อง
อวบ
ไม่จำเป็น
เรื่องนี้อาร์ตเข้าใจดี
เพราะอะไร
เพราะผิวสีเดียวกับเมญ่า
ไม่แต่ฉันชอบน้องเขามากหนึ่งบุคลิกภาพดีสองเนี่ยเป็นคนไทยจริงๆเราว่าคือมันภูมิใจความสวยของคนไทยคือลักษณะนี้
วันที่เห็นน้องบนเวทีครั้งแรกตะลึงเลย
ใช่
และที่สำคัญน้องเนี่ยรักครอบครัวด้วย
เข้าไปเจอนางเลยไหม
เจอนาง
ไปตามมา
ช่วงลัดเลาะรอบบ้า
ไปใครนำ
คุณสินำ
นี่
คุณเป็นนางงาม
คุณเป็นนางแขกรับเชิญ
เขาห้ามใครเข้าห้ามอาเข้าอยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
นี่อันนี้มาหาเมญ่าแต่นี่เป็นเมอะไร
เมป้า
เมเปิ้ล
ถามน้องนีกลุ่มนี้เร็วๆนี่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 
นี่รู้จักเมญ่าใช่ไหม
รู้จักค่ะ
เออเมญ่าอยู่ที่เป็นไงบ้าง
สวย สวยมาก
เมญ่ากับเธอใครสวยกว่ากัน
เมญ่า
เป็นคนรู้ตัวเอง แล้วนี่เมญ่าอยู่ไหนเราตามหาเมญ่าอยู่
น่าจะอยู่ที่ห้องสมุดอะค่ะ
อยู่ห้องสมุด
เมื่อเช้าเพิ่งเจอสวยมาก
สวยมากเนาะ
นางฮอตไหมนางฮอตไหม
ฮอตมากค่ะ
จริงเหรอ
ฝรั่งบอกว่าต้องเหลียวหลัง
คุณชีเปเวอร์ค่ะ
ตายแล้ว
แล้วคุณหนูว่าอะไรเรารู้สึก
ไหนเรายืนเธอมา
อยากเห็นอยากเห็นสาวสแตมฟอร์ดอ่านเลย
นี่
นี่
โอ้โห นี่ขนาดใส่ส้นสูงแล้วนะฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล What's your name?
I am Tisha.
Tisha. Tisha.
I'm Alexandra.
Alexandra.
Alexandra. Wow.
I know Maya.
Yeah.
Is she beautiful?
She's very beautiful.
นึกภาษาอังกฤษไม่ออกมดดำ
พอแล้วไปหาช่วยหน่อยอยู่ในห้องสมุด
So sorry, I'm not English.
Where is she?
Where?
Yeah.
Right now?
Right. You know?
No, not
No.
right now.
Okay, so
Who are you? Thank you นะ
Thank you
Alexandra and teacher.
อเล็กซานดราที่ชอบอายเขาไม่น่า
นี่เราใส่มหาลัยเขาปั่นป่วนมาเนี่ย
เบาๆใช่ไหมห้องสมุด
เป็นห้องสมุดแต่ไหนแล้วน้องเมญ่าเนี่ย
ฉันเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกัน
นั่นหรือเปล่าตัวสูงๆนั่นแหละตัวสูงๆถ่ายรูปกับผู้ชายอยู่นั่นไงไม่ต้องถามแล้วเมญ่า
อุ้ยเขาบิน
นั่นไง สวัสดีค่ะ
เมญ่ายืนคู่กับโอ๋หน่อยเราจะได้เห็นความต่าง
นี่เมญ่านี่คืออะไรอีกสักครั้งหนึ่ง
ป้า
เม
เมญ่าสวยมากนะสวยมากเป๊ะ
เอวเล็กเลยแล้วดู
เอวเอวเลยอ่ะ
เดี๋ยวหัวเลยเนี่ย
ดูเอว
นี่ไงเอวฉันนี่
เมญ่าสูงเท่าไหร่อ่ะ
176 ค่ะ
176
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
สูงกว่าเราอีก
เธอยืนเอกกี้เธอยืนอีป้ายืนอยู่นี่
ดูสิเราเท่าเอวนางเนาะ
เราตัวเล็กไปเลย
เล็กไปเลยเราเตี้ยไง
ให้เมญ่าเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้เรามาที่มหาวิทยาลัยอะไรแล้วเมญ่าเรียนอยู่ชั้นไหนปีอะไร
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Stamford International University ค่ะ ตอนนี้เมญ่าเรียนอยู่ปีที่ 3 ก็คือปีสุดท้ายแล้วก็คือจะจบแล้วค่ะ แล้วก็เรียนอยู่คณะ Airline Business Management ค่ะ ก็เรียนเกี่ยวกับการบินทั้งหลาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นแอร์ใช่ไหม
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
คือตอนแรกคือฝันอยากจะเป็นหลายอย่างค่ะ แต่รู้สึกว่าการเป็นเรียนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินมันเป็นอะไรที่เหมาะกับเรามากกว่า เพราะเมญ่าเป็นคนตัวสูงบุคลิกก็คือเหมาะที่จะเป็นแอร์โฮสเตสแต่จริงๆแล้วคือถ้ามาเรียนที่นี่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เป็นได้ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบิน
เพราะว่าภาษาอังกฤษนาง
นี่คือชุดแต่งตัวมาโรงเรียนแต่งอย่างนี้
แต่งอย่างนี้ได้นี่เบาเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้เบามากค่ะต้องถามเพื่อนหนูว่าหนูแต่งยังไงมาโรงเรียน
เขาบอกว่า
สีสันสุดฤทธิ์
ใส่ขนตาสี
มาดามดเหรอ
ใช่
ใส่ขนตาแบบมาดามด
ใส่มาโรงเรียนเนี่ยนะมามหาลัย
เบาๆ เบาๆค่ะ
จัดเต็มมามหาลัยทุกวันเลย
อ้าวเธอก็ชี popular นะจ๊ะมีฝรั่งมาเรียนตามนาง
จากประเทศอะไร
ก็หลายประเทศค่ะก็เหมือนเพื่อนจากสวีเดนเพื่อนจากหลายๆประเทศเช็กอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเขาเห็นรูปเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกจะช่วงที่ประกวด Miss Thailand World ปี 2011 ด้วยแล้วคือได้รางวัลมาแล้วเขาก็มีการถ่าย VTR หรืออะไรเงี้ยค่ะแนะนำมหาลัยแล้วก็เขาเห็นหนูเขาบอกว่าอยากมาเรียนตามคนนี้อะชอบคนนี้จังเลยอะไรเงี้ย เขามาสารภาพทีหลังก็แบบแต่ในที่สุดก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พี่เมื่อยคอมากเลยเนี่ย
เพราะนางสูงใช่ไหม
เราหาที่นั่งคุยกันมา
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ไม่นั่งเราก็คุยดังไม่ได้ด้วย
ดังไม่ได้ก็ต้องมีมารยาท
ช่วงหน้าไปตามหาเพื่อนนางเพื่อจะเมาเรื่องอะไรนะ
มีเพื่อนหล่อๆสวยๆไหมเพื่อนหล่อๆสวยๆ
มีค่ะมีหมดเลยค่ะ
นี่เรามอบอะไรอ่ะเธอมอบอะไรนะ
นี่ไงมีของมามอบให้ครับเป็น gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับเอาไว้แปรงก่อนนอนตื่นขึ้นมาลมหายใจได้หอมๆครับ
เฮ้ยในขอดมลมหายใจของป้าหน่อยสิหอม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกันที่อื่นที่เขาใช้เสียงได้
ได้เลยค่ะได้
เรารู้สึกแบบว่าเรา
อ่านมากเลยอ่ะ
เราแบบดูมารยาทไม่ดีเนาะไปเถอะไปเถอะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สเปคของเราชอบแนวไหน
สเปคเหรอคะจริงชอบคนที่สูงกว่าก็คือ
ยากแล้ว
นี่เขาบอกว่านี่ดูความมั่นใจของนาง
ยังไง
ชิคชื่อมาโรงเรียน
ใช่เรียนไหนดูหน่อย
ตีท้ายครัว